คืออ mm ันนี้เ mm อ๊ะน้องใครน้องไหนวะนี่วะนี่เอ๊ะอ๋อสบายดีสบายดีเออยแต่กเห็นตัวจริงเลยเอ่ออ๋ออ้นี้ต่นเท่าชื่อไรนี่นะเฮ้ยขึ้นเองเออกระเวนอืมออกวมันมีเกี่ยวกันอืมน้องุ่นก่อนยันเจ้าสวยอืมหรือว่าปีกมันไก่เนาะอืม rồi rồi á, xong nó à, cái cái à. à, phần đây rồi rồi, chị con nó còn lơi chị đồng người, ừm tôi cà khá xe bài đi nhằm cho sao nó cho sao toàn bấm ăn tí hà ôi rồi rồi đi hàng ngân hàng thì nó ghê nó ơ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  เอออ่าพอแล้พอแล้วนอนได้เลนี่อืมเออตงานหลายเนาะโอุ้นสายดดเออบ่โอ้ เป็นวันชินแหลกบอสีปิดเอี่ยก็เลยว่ากขาหน่องไมด้นัดเลยไปโทรเขาให้เขาเปิดเอออันนี้ไปเอาเอายุฬสวร์เนี่ยบ่ออบ่อยู่น้าทรายเออมื่อนี่บอเนี่ยเออเขาเจ้าก็เปิดแต่เศร้านี่เหรอไม่ไม่ได้ไม่ได้ประจับเลยเออเขาได้แตเอาแต่เศร้าเขาทนหนักนี่อะพลมีอะพลตามรถบ่ตามนรถคนตามนะบ่ตามบ่ตาม ta gì đây ta ở đó thầy, ừ, ta tôi thì đoàn người, đó, xin hàng ngân hàng thăm thì đoàn người nó.

แม่เื่อยบาซิโกฮันนะนี่นะอืเดอนเดอนเออให้เลยมอน่ต้องเสียดฮันอืมน่ะไปดีป่ปเออยังสิไปอยู่นอกนอกบ้านเขาทเอือยเดี๋ยวนี้หทายเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เปบายางละคึงนะยางระคึงเ๋ยนี้กะ ประมาณร้านหาร้านหาแล้วแล้วแต่ใกล้ใกลแล้วแต่ระยะทางโอ้มันบวกกันเนาะร้านแสองร้านเล้วแต่มันระยะระยะาใกล้ใกลเดินเดินเอ้ยเดินงานกับอัะไรไอ้เลยอยู่นี่บ่แม่ถ้าไปกลางคืนตอนเช้าเวลาลูกค้าจะใจร้ายลุนเนีต้องไปไปน้ำเออเกือรรถมันมีอยังคัดของเองแต่ตอนกังวินนี่คือต้งเอ้ยอยู่ล่านไม่ได้ไปเออไปตอนเช้าเดือรทอดเจ๊นม่งอะไรกับสองสามเสี่ยวโอ้ เ <c> บ <ười> <c ười> ิ to ้ดหมดแลังละว่าแล้วก็ฮ like. ู to ้อยู่ดอกนหน้าคนดังอืยังบ่คักนีบ uh ่ไ oh, ด้เนาะอืต้องต้องเอาอีกบ่ได้เ้อเสียบเข้านี่บ่เออโอ้พี่น้องเอ้ยุเนาะเออโอ้โอ้เนาะ ừ để toàn đó ở à, đây không. Ừ, rồi. vào ờ chưa vào được chưa vào được ờ phi đồng ấy ừ. cả ba man lan hả nó à anh ấy này cả ờ à, năm hát ơi phân bất nổ phi đồng ấy chắc là nghe à, sai nó no, có phi đồng cả thăng đính pun bóp dù à, này làm thế vào đời đời có cháy về lại đâu chưa vào đời phi đồng ấy ờ

ừm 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 con ừm ừm người ừm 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 này ừm ừm anh thì vẫn ừm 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 อ่าแล้วๆเดี๋ยวบ่จริงสิเทใหม่เนาะอ่าเทบนที่ว่าเฮาเฮ็ดก่อนอ่าติอ่าเรยๆเรียบร้อยมี่ว่าสิไปทางได๋ต่อเอ้ยบัดนี้ไปบุแกโอบ้านบุแกเสาะแกคืออ้อนี่ๆน้องใครน้องหนีนีเอออ้าวสดีสดีเห็นตัวจริงเลย

มันปลาไหลอ่ามันถุงมันนานดิอืมมันปลาไหล่นรักษามบ่นี่มันปลาไหลเทียวนะดงเห็นนี่นะเเยวันหน้านี่นะเอออันน้เถาวันนาอืมมันมันปลาไหลไอันปลาไหลกุกตาลปลาไหลนะโ้ออ่าโคบ้อดีลอยเล้โคบีน้อกับอด้

อืมตัวหาเงินตัว่อนนั่งติเพิ่นอืมกับเฮากับแบบโทรคุยกับเพิ่นน้ำแน่อ่าเพราะเมื่อวานนี้อยู่แต่ว่าเพิ่นแบบเวียกไลท์เพิ่นแบบนี้นนะเพิ่นเวียดไลท์มาคนไม่บอกโอ้ยเนาะแงงแม่แฮเมื่อคืนนี้แฮมเพราะเมื่อคืนนี้เอ้ยเนาะนั่นแหละพี่น้องเลยก็คือ อ่าตอนเช้าๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเสียงก็อยากแป๊กนําแน่เนาะฮะแต่ว่าคือทางบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องกะเอามาซื้อหลย่างเนาะกบ่ได้ฮู้ว่าสิเฮ็ดไปเลยหรอกพี่น้องมีแต่แบบว่าค่อยอ่าเป็นค่อยไปเนาะเพราะว่านึงมาอ่าเฮ็ดฮ้านเนาะให้เฮ็ด้านกับน้องมีนาอยู่เฮือนบัดอ่าแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยตั้งไว้นี่กู้ขึ้นกู้ลงกู้ขึ้นกู้ลงแล้วมัน เห็ดให้ของเขามันบางงามเลยเนาะมันมันขาดแบบนี้นะพี่น้องเลยมีแต่าหอยแบบนี้ชื่อตอกเล็กต๋ปูยุนี่เนาะตอกตะปูยุนี่ยู่นี่แบบนี้นะพี่น้องมันก็เลยแบบว่าอ๋อมีความคิดว่าอยากเห็ดให้เพื่อนเพป็นขายอยู่เพื่อนนะนะกับอุปกรณ์เดี๋ยวนี้เนาะพราพี่น้องบริจิตได้แล้วกับเบิ่งเด้วอ่าสีเบิ่งก่อนพี่น้องเลยอ เป็นถอคนละกล่องเลยนี่เนาะอือข้างายพี่น้องายนี่ก็กล่องหนึ่งอ่าแห่ก็กล่องหนึ่งแล้วเนาะอ่าแล้วก็จะเป็นทั้งอ่าเสาเนาะอ่าเสานี่บัจิตสั่งมาสามเพราะว่าสิได้ก่อนี่กะกะพังเบิรงพี่น้องเลยเพราะว่ามันเจาะอยู่นี่เนาะงานชายชองอยู่เบิร์นนี่ก็ได้เออพวกเนี่เดี๋ยวมีเงินมีคำเอาเราออกก่อนพี่น้องอ่าเอาเราออก อ่าก่อนสีน่ะเห็ดอยู่ทางนี้จึงใช้หลายเสาอันนี้ประมาณห้าหกเสาได้ตั้งจนเทินโดยพี่น้องเอ้ยอันนี่แหละบัดมีเงินก่อนเนาะอ่าแต่ว่าเอาแซมกับพอมีขนาดอันนี้ก็ยังแบบวถือไทยเนาะพอพี่น้องเรื่องปูนนี่บ u จิตมีแล้วเนาะพอพี่น้องเบิ่งเด้อเนาะเพราะว่าบ u จิตช่างปูนมาแล้วพี่น้องอ่ามีเฮ่ทรายดินเฮ่ดินทรายแล้วก็อ่าเรื่องอ่าเสาเนาะพอพี่น้อง เรื่องเสาแล้วก็เรื่องบล็อกบล็อกก็มีแล้วพี่น้องเอ้บล็อกนี่บ่ต้องย่านเนาะอ่าพอแน่นอนเพราะว่าคือทางอ้ายเพิ่นช่วยเฮ็ดเฮือนปีกายนี่แหละพี่น้องเอ้มันยังเหลือปานนี้อ่ามันยังเหลือก็เลยป่าวนี่ยังสิได้เฮ็ดอยู่เนาะอืมก็ถือว่าบล็อกนีมีแล้วพี่น้องเอ้ปูนบดนี้เนาะพอพี่น้องเอ้ปูนนี่มีแล้วปูนนี่เนาะอ่าอยู่นี่10ชอบเนาะพอพี่น้องเอ้อยู่ทางใน2ชอบบ่ได้เป็น สองสอบน้องพ่อพี่น้องกถือว่ว่ามีแล้วทางเล็กเล็กก็มีแลวพี่น้องเลยป่าตัวอันนี้แหละคือน่าจะได้ยูไปนี้ก็ได้คือสิ่งที่ว่ายังบ่ท่านาพ่อเนี่ยก็จะเปลี่ยนทางเรื่องอ่าช่า,างพี่น้องเลยก้าสช้างแล้วก็ทางเรื่องไม่เนาะอันที่ว่าเฮายัางบม่ทา่านได้เห็นนะแต่ไม่ก็คือสีบลายหลอกจากที่ประจิตบึงนี่ก็ได้อ่า

khơi <laughs> à, bay à, no, mm. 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 cho lịch trình rồi nó phải phi vẫn bản gì khẩu, bay nay gì đấy, ừm, ừm, khẩu bay nay còn, anh cứ bay phun long đi, bay chân hải non lỡ phun vào, gấp dị dạng vẫn năm nay và vào nó, à, à học cả ma, à, hay nó, um, ma hay tương cả tôi uh... <laughs> cái đồng ý cả gì? mà xì có màn như mẹ cái tương thì sao lấy mẹ cả là cả cái ừ. oh, này hành, cái này đúng chẳng hành ông chẳng hành chứ đồng vườn năm nay ừ. phát tấn tưng thì sao nó mô cái này men ừ. <laughs> nhưng mà giờ đâu đi ừ. <cười> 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 này phía đoàn này Cả <laughs> bà nó Bà À hay hẳn bơ Đưa à, họ ở à, mà Đó uhm... à này phía phí gì Như phí này là nó cái à, xuống bà man Hà muôn phía đồng này dưới đi xuống bà man Hà muôn đó à, Thì sang... À sang Ừ phần mà Hà muôn khương leo bà này cái này Mà thực tế để... เก <laughs> ือบสี่มุ่งนาะงพ,อพองง่อพี่น้อง,พอพองคนหาเงินหาค้ำเป็นวมหมอ่พอถึองเลิกดีเบียร์สไลายอ่าถึงใส่ดีเบียร์หน่อยเป็นคนเพันว่าเนาะอืมกะคือสี่ประมาณนี้เนาะงพ่อพี่น้องเลยกะสำหรับคลิปนี้กะอ่าขอบุญขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้องเอฟซีได้ได้สี่ขอมาติดตามชมเป็นกำลังใจให้เนาะงพ่อพี่น้องเลยอ่าขอให้ทางพ่อแม่พี่น้องเอฟซี ออยู่ดีเงี้ยเนาะมีสุขภาพเข้มแข็งพี่น้องเลยตีหาครึ่งแล้วเนาะเรียบร้อยบัดนี้เอออ่าโอเคพี่น้องได้แล้วบ่พี่น้องดังสวยต่อดังถอดนะอ้าวหลอกเลิกเลยบ่นแปร๊บหนึ่งบ่อยู่เอาพี่น้อง ta cần tên tới sau khi đồng mình ở đây như con ru bó ừ, Ê, nào đơ, nào cày leo cày leo nhanh từ xa nhanh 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 từ xa sang máy bạn nhìn này, này. chỉ bà nhân một thân <laughs> à một thân kia co anh đi cả cho bà khỏe áo ngân mà từ xa đi áo ngân là hè nè áo hiền bao bàn có hiền nhân เอ้ครับเราถ่ายต๊วตตมวันนี้ได้เขาใหยังรักใครขเข่าได้เพื่อืมวยาจังนันจังชี่ได้พี่น้องไขาเข่าอยู่เ,เพื่อนนี่ได้พี่น้องไ <c oughs> า่เขา่าสิบสิเบ็ดสิเอ็ดบมือวันนี้พี่น้องไดเงินมาอยู่ละสองล้านสองล้านไปพี่น้องมอเมื่อไรวะเนี่อให้พอให้ไม่ใช่ได้กะเป็น อมาใส่อ้น,นี่น,ำน้ำเนรันฮนะเนาะอืมอ่ะโย่เนาะคอยอยู่ไปเนาะนะอ่าคั้นสิแบบวา่าถ่าแต่หายนี่เดียวมันแบบอ่าหนักอยู่นะพี่น้องอันนี้มาของไว้อยู่ในเคื่องนี่คือสิแบบขักแล้วห่าน่ะเอะอเออบร้อยพี่จัน,นอ,อืมอืม <laughs> ออเอาพังไปพห้น้องบ๊วยดวว่ามื่อี้คือตั้งร้านบ่มื่อนี้จะไปย so ังไงตั้งอะไรเนาะน้ำแข็งเห็ดจริงเลยเนาะน้ำแข็งนี่แอบไปซื้อไงบ๊วยบ๊วยบตวยบ๊วย้๊วนบ๊วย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 บ๊้ยบ๊ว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 ยน๊ียบ๊วยบ๊วไรนว่ ขึ <py S 2> ้นนี้มาท่านไหนได้หน่เพราะว่าเขาเขาเขาบินไปเมื่อนั้นหาเศษเลยพี่น้องเพราะว่าเขาเขาขยายเนาะขยายของมาอีกพี่น้องเลยอืมได้ดีก่า่าได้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 อ่คอยไปมือละแสนมือละสองไปชิได้เนาะอ่าบิ่นไปหาเศษมาแล้วเอยเอยก้าวขึ้นไปเท่าไหร่พี่น้องเลย มันจังแบบเวลาตกมันจังบวชิบแต่ว่าก็คือว่าเนี่ยพี่น้องเอ้วังว่าชีบวตกเนาะบวให้มันตกอยู่เหมือนนัเนาะเพราะว่าก็อยากเป็นเพราะข้าไม่ค้าได้แสนเนาะเพพี่น้องไอ้คอยคิดไปทีเดียวแน้อยอ่าอืออ่าโอเคพี่ตองไอ้การสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะอ่าสิบสิบหกนาที อ oh, so, okay, no, ่าไก่เชาะจิ Gibson ๊ดาซีแ yeah, ล hmm. okay, ้วแหะพี okay, ่น้องเอ้ยอ่าสิแล้เนาะอ่าหวัจังไดกอาสดีอ่าพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อเเนาะโอเคสวัสดีสดีบเช้าพี่น้องเอ้ยหน้าตาก็ยังบ่ทันนันด้เนาะพี่น้องเอ้ยเอาแบบชดๆฮ้อนๆเลยเนาะพี่น้องอืมเอาโอเคพี่น้องเอ้ย กาสำหรับคลิปนี้ขอให้เอฟซีบัตจิคุชูคนอยู่ดีมีแฮงไปจจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการน้องพ่อเพื่องเลยขอให้ FC ฟซีร่ำรวยล่ำรวยเนาะกาสำหรับคลิปนี้ทางบุจิตเองขอลัพี่ได้น้องไปก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง